เพชรจ้าพี่ทำไมต้องเพชรจ้า
อืม
ไม่หรอกจริงๆแล้วชื่อ
ครับ
จริงๆชื่อเพชร
ครับ
ครับ
เอาง่ายๆเลยจริงๆชื่อเพชรแล้วพอมาแข่งขันเป็น
ครับ
Dj เงี้ย
อ่ะครับผม
ครับ
ชื่อเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบจดจำได้ง่าย
เป็น
อ่
อ๋อ
ชื่อจดจำได้ง่าย
า ใช่
ทำไมไม่เพชรแข็งอ่ะ
เออก็ตอนแรกมีหลายหลายหลายเพชรมาก
คิดไว้หลายเพชรเหลือเกิน
อ่า
เพชรแยะเพชรกระไดนู่นกระไดนี่
เพชรกันว่าแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่รายการเรายังมีเด็กดูอยู่ยังไม่นอนนะพี่
ครับมันมี ครับ ครับเพชรใต้บันไดอะไรก็ไป
เดี๋ยว
ไม่ได้เด็กดูอยู่เยอะ
ว่าไป
ไอเพชรแข็งมันก็แย่แล้วนะ
พี่ต้องระวัง ผมว่าเพชรจ้าอย่างเดิมดีแล้วครับ
เออเออเออ
ครับ
ในนามของช่องผมว่า
ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดด้วยนะช่องเนี้ย
นะครับ ครับนะครับโอเค
เออแต่ผมก็ชอบไปหานะเพชรแถวแถวใต้บันไดอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
อันนั้นจะเป็นขนเพชรมากกว่า
อ๋อ
พอแล้ว
ครับ
โอเค
พอแล้ว ถามดีกว่าครับว่าสโลแกนอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวพี่มากที่สุด
ครับ ก็จริงๆถ้าเกิดว่าในคลื่นวิทยุเนี่ยเขาจะ
อ่า
ครับผม
ให้เป็นแบบว่าถ้ามีภูมิด้วยก็เป็นภูมิป๋าหมากกับเพชรเจ้าบ้าพลัง
เพชรจ้าบ้าพลัง
อ๋อ
หรือว่าไอ้ภูมิปากหมา
ครับ
ส่วนพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบมี energy ในการจัดรายการเยอะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อสโลแกนนี่คือสโลแกนใช่ไหม
ครับ อ่าใช่ครับ
สโลแกนของผมก็มีครับ
เป็นไงครับ
อะไรครับ
ถึงว่าผมจะเสี่ยวแต่ผมก็อยากจะเฉี่ยวหัวใจเธอ
แค่นี้จริงๆแตงโม่มาอย่างนี้ตลอดจริงเขาจะมีคำพูดอะไรหวดอะไรเขาอย่างนี้ตลอดต้องให้ทัน
อา
ตั้งแต่ก่อนเมื่อกี้แล้วเออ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 
ตั้งแต่ก่อนเมื่อกี้แล้วเหรอ เฮ้ยอย่าบอก
ผมไม่ชอบตรงนี้โนเกียเชยเมื่อกี้แหละ อะไรโนเกียจะไม่ทัน ถามถึงพูดถึงเรื่องผู้หญิงกันบ้างดีกว่าเข้ารายการกันเลยอันนี้เข้ารายการจริงแล้ว
ครับ เข้าแล้วนะ
ครับ
สเปคสาว
สเปคสาวคือจริงๆแล้วมันก็พี่เป็นคนไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่
คือยังไงก็ได้ซัดหมด
ช่วง ช่วงไหนเนี่ยจีบคนไหนอยู่
อ๋อ
นักข่าวมาถามว่าสเปคไหน
ก็เป็นแบบคนนั้นไป
เรา คนนั้นไปใช่ใช่
นิสัย
เนียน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 ไป
แต่เห็นรูปหล่อมาดเท่ใส่สูทอย่างเงี้ยมีผ้าพันคออีกหน่อยเคย
ครับ
ครับ
มีแฟนมากสุดกี่คนพี่
เฮ้ยจริงๆแล้วมีแฟนเนี่ยต้องมีทีละคน
ทีละคน
อ่าเอากิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อ่า เออกิ๊กนั่นก็
แต่นะพี่ภูมิเขาพูดมาเยอะนะแต่นะ
กิ๊กก็มีกิ๊กก็มีปะปลายปีมีปะปลายมีปะปลาย
อ่า อ่ากี่คนน่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเวลาไม่มีแฟนเนี่ย
ครับ
อ่า
เออจะมีคุยกับสาวๆเนี่ยเยอะมาก
อ๋อก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ
ครับอ๋อ
เรียกว่าแบบว่าบีบีพินพังเลยอะไรเงี้ย
พินพัง
โอ้โห
เออ
คือนิ้วล็อกอ่ะ
add เพิ่มไม่ได้แล้ว status ไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ย
โอ้โหนี่แสดงว่าเยอะมากเลย
พังเละ
ก็คุยคุยเฉยๆนะเออ
อ๋อคุยคุยเฉย
ก็คุยเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังคุยอยู่
ๆอื
เออ
ม
เอ้ยตอนเขาดูอยู่ทางบ้านเฮ้ยเลิกคุยแล้วเลิกคุยแล้วไม่มีคุยแล้ว
เดี๋ยว ไม่มีคุยแล้ว
แต่ผมอยากรู้นิดนึงครับพี่เพชรจ้าครับว่าเวลาเรามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีคนเข้ามาคุยด้วยเคยไหมว่าแบบอยากจะเปลี่ยนใจอ่ะอยากจะเปลี่ยนใจ
เออ ครับ
มี moment มีเสี้ยวนี้ไหม
ว่าแบบเอ้ยไปคบกิ๊กดีกว่า
มีตอนที่พี่แบบว่ายังไม่โตมากยังเป็นวัยรุ่นเหมือนพวกเราเงี้ย
ครับ
ครับ
มีแฟนคบกันมาประมาณ8 ปีครึ่ง
ครับ
เออ
เออแล้วก็แฟนไปเรียนเมืองนอกตอนนั้นชีวิตลูกผู้ชายนึกออกป่ะ
อืม
แมน
ตอนนั้นไม่เคยมีกิ๊กเลย
ครับ
เออ
พอแฟนไปต่างประเทศปุ๊บเหมือนได้โบนัสพิเศษจากพระเจ้า
<laughs>
เมียไม่อยู่
เปรี้ยงลงมาให้พรลงมา
เปรี้ยงลงมาป้างไม่อยู่ไปเรียนเมืองนอกเป็นปีอะไรเงี้ย
แล้วเราก็
อ๋อ
โอ้มี
หวยออก
กิ๊กเลยมีกิ๊กแบบลองดูหัดซ่าหัดซ่า
ลองดู
อืม
งานเข้า
เละเทะไป
เลอะ
เขาจับได้
จับได้ดิจะเหลือ
จับได้
เอ้า
มือใหม่ไงตอนนั้น
อ๋อ
มือใหม่
นะครับ
แล้วถ้าพูดถึงว่าถ้าโดนจับได้อะเรามีวิธีการไหมแบบถ้าจับได้ว่าแบบมีคนไปบอกนะแต่ยังไม่เห็นกับตาเราจะพูดว่ายังไงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
พี่ภูมิเขาบอกแล้วพี่ภูมิเขาบอกพี่เพชรบอกว่ามึงทำไงก็ได้มึงอย่ารับผิดมึงอย่ารับมึงทำ
ฮะ
เออ
ไงก็ได้นี่เราทำได้
คือเขาจะบอกกันไว้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้จับได้คาหนังคาเขาเนี่ยอย่าไปยอมรับ
อ่า
ถ้าเกิดคาหนังคาเขาเนี่ยให้มึงรับแค่ครึ่งเดียว
นี่ใช่เลยใช่เลยใช่คำพูดนี้
เนี่ย
พี่ภูมิพูดมาแล้วเขาคำพูดนี้เลย
เออ เออ
อย่างนี้ต้องมีโมโหไหมแบบเวลารับแค่ครึ่งเดียวบอกเฮ้ยเธอมั่วเฮ้ยไปเอาข่าวมาจากไหนไม่เชื่อมีไหม
ไม่นะไม่จริงๆแล้ว
ไม่ได้ใส่มุกนี้
จริงๆแล้วมันต้องแล้วแต่แฟนเราด้วยว่าแฟนเราเป็นคนยังไง
แล้วแต่กรณีที่โดนด้วย
แล้วแต่
อ๋อ
เราต้องศึกษาแฟนเราก่อน
ครับอืม
ว่าแฟนเราเนี่ยเขามาแบบฉากไหน
อ๋
ครับ
เราไม่สามารถจะเล่นมุกเดียวกับผู้หญิงทุกคนได้
อ
ครับผม
มันก็จะมีมุกแต่ละมุกในการเล่น
ย้อนไปในช่วงที่บอกว่าหัดซ่า
อ่า
หัดซ่าแบบช่วงนั้นเลยแบบว่า แล้วเข้าไปหาเข้าไปคุยเข้าไปเริ่มซ่ายังไง
เออใช่
มีวิธีลุยยังไง
มีโอ้ยตอนนั้นต้องเพิ่มต้องช่วยต้องใช้แอลกอฮอล์ในการช่วยเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งไม่ดี
ไอ้ คืออะมาแล้วรอเลี้ยงหน่อย
ตอนใช่ตอนนั้นแบบว่าหน้ายังไม่ด้านเท่าตอนนี้
ผมจำได้
ตอนนั้นไปทำตอนไหนวะเนี่ย มันต้องมีแอลกอฮอล์มาช่วยหน่อย
ครับผม
อ๋อ แล้ว
ครับ
ต่อพี่
อาจจะมี trick ดีกว่า
มีทริค
มีทริคยังไง
มี trick ก็คือ
เจอ
จะต้องเตือนก่อนนะครับว่าการที่เราเป็นผู้ชายเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วไปแตะอ่างสุภาพสตรีเนี่ย
และ
ถือว่าเป็นวิธีการทำที่ค่อนข้างทราม
เถื่อน
อ๋อ
เช่น
ถอยเถื่อนไม่ดี
ใช่เช่นไปอยู่ในผับเจอรุ่นน้องอะไรเงี้ย
นัวยับ
ผู้ชายบางคนแบบเอะอะกอดคอ
แตะอ่างนัวเนี่ย
โอ้ยไม่ดีไม่ดี
เอะอะจับมือ
ผมไม่เคยอ่ะ
เอะอะไปหยิกแก้มเขาอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่ผู้หญิงเห็นแล้วจะอี
อี
อ๋อ
อีแต่ของพี่เนี่ยคือเป็นแบบ คือเรียกว่าทำเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง จะดึงหัวมันมาเน่ไอ้มาเน่มันจะดูจริงๆนะด้วยความรู้สึกของผู้หญิงเนี่ย
อ๋อ
ครับ
จะเหมือนกับไม่ได้โดนแตะอังเพราะสิ่งที่ผู้หญิงรู้สึกคืออุ๊ยฉันโดนโอบเอวฉันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
อ๋อคือเหมือนเขาโดนทักทายยังไงที่เป็นสไตล์แบบมันไม่ใช่การที่ฟอ
อ๋อ
ผมหรือดึงหูมาก็ได้
แบบนั้นอ่ะ เราเพราะเรานิสัยเราเป็นคนขี้เล่นอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
หรือเขาใส่เสื้อยาวๆก็กระชากหางกระโปรงมันมาอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ถ้าดึงอย่างนั้นผมว่าถีบมันไปเถอะจะบ้าแล้วไปดึงหัวดึง
ขนลุก
เอ้ยจริงๆมันเป็นวิธีการที่แบบ
กระโปรง
เหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปแตะอ่างเขา
อ
ครับ
เหมือนืกับถ้าเกิดว่าอยู่ดีน้องสาวเราอยู่ในผับแล้วเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งมา
ม
ครับ
โอบเอวแล้วดึงมาเงี้ย
ครับผม
แล้วเราก็ไม่ชอบ
เราไม่ชอบ
อันนี้คือวิธีการเข้าหาแต่ถ้าวิธีการที่แบบว่าอยากได้จริงๆอะอยากอะ
วิธีการ
want อะคือ I want อะ
อยากได้ อยากกับ ปลา
เก็บตังค์ไหมเก็บตังค์เลยดีกว่า
อยากกับปลา
เออคือแบบมันถูกชะตามันต้องการคนนี้
ต้องบอกน้องแตงโมน้องแตงโมเขาเริ่มซ่าหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
เออ
ถือว่าชอบคนนี้มาก
ใช่ชอบมาก
อ๋อก็จริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบว่า จะไม่ค่อยบุกเข้าไป
ครับ
จะไม่
พูดดีนะพูดดีนะเขาดูเยอะนะใช่ปะ
แบบว่าเป็นพวกหน้าด้านแล้วบุกเข้าไปต้องหาวิธี
เอาวิธี
ที่ดีที่สุดสำหรับการแนะนำหนุ่มๆเนี่ยก็คือ
ครับ
กลยุทธ์อ่ะ
น่าจะมีสะพานเชื่อม
อ่า โอ
อ๋อคือไม่ได้เข้าไปคนเดียวเอาไม่แลกโอเค
้
ไม่ได้ทำตัว
วิ่งเซเลบเลยอย่างนี้เซเลบอย่างนี้ได้เลย
ทำตัวหน้าด้านไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้าไปไม่ได้
ต้องหน้าตาดีหรือเปล่า คนที่เข้าไปต้องหน้าตาดีหรือเปล่า
ไม่ได้ คือไม่ก็คือไปตอบ
ยังไงยังไง
ไม่มัน
ผมว่า
อย่างเอาเป็นแบบประสบการณ์ตรง
อ่า
ในยุคหนึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเรียนดาววองอยู่ตอนนั้นดาววอง
ดาววง
อ๋อ
ดาวไปชอบดาววอง
คนนานเลยนะ น่ารักมันรวมเรียนพิเศษด้วยกันเงี้ยนะ
อ่า
ใช่แล้วเขาก็เป็นดาวเป็นดรัมเมเยอร์อยู่ที่โรงเรียนแบบ
อ่าฮะ สวยงามไป
สัมอะไรของเขานั่นน่ะ
ครับ
มันไม่มีวิธีที่เด็กโรงเรียนชายล้วนกรุงเทพคริสเตียนอย่างผมจะไปรู้จักเขาได้
<laughs> เหมือนกัน
จะไม่รู้จักได้ไงดาวมหาลัยพวกเนี้ย
ครับ
เราก็เริ่มไปดูว่าเพื่อนใกล้ตัวที่ไปเรียนพิเศษด้วยกันเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
มีใครที่เราพอรู้จัก
อืม
เราก็เลยเป็นนกให้นกต่อไป
เราใช่ไปกับนกต่อปุ๊บไปคุยนกต่อนกต่อมันดันมาชอบเรา
เฮ้ยอย่างนี้เจอบ่อยอ่ะใช่ไหม
งานมันก็เริ่มจะงอกไง
งานงอก
เออ
เราก็ต้องตีเนียน
อ่า
ทำดีกับไอ้นกต่อนี่ไปก่อน
ทำดี เพื่อที่จะให้รู้จักอีกคนนึง
เพื่อตัวเราจะได้ถูกซึมซับโดนบรรจุเข้าไปว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนของนกต่อนี่นะ
อ่า ไว้ใจได้
ได้ไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเดินสยามกัน
ครับไว้ใจได้แน่นอน
ปับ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 ต้องใช้เวลานะประมาณแบบ3 เดือนเลยมั้งกว่าจะได้เข้าไปอยู่ในหมู่เนี้ย
วิชาที่ได้มาจากดาววองได้มาเยอะเลย
เออ
ไม่ได้เลยคือ
โดด
ไม่ได้อะไรจากอาจารย์ปิงมาเลยว่างั้นเถอะ
เออ
นะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ไปถึงแบบใกล้ตัวเขาแล้ว
อ่า
สุดท้ายเราก็บอกเขาตรงๆว่า
เรารู้อยากรู้จักนู่นนี่
จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากจะมารู้จักกับกลุ่มนี้หรอกแต่
ครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยากมาเจออยากมารู้จักกับ
ครับผม
น้องเนี่ยแหละ
เอากระชับเลยพี่อีกคำถามหนึ่ง
ครับ
คือแบบว่า ผู้หญิงอาชีพไหนที่พี่อยากพาไปเดทหนึ่งอาชีพและหนึ่งเหตุผล
อ่า
อาชีพไหนเหรอ
อืม เออคิดหนักเลยคิดหนัก
โอ้โห
อะไรอะไรมีตั้งหลายอย่างพยาบาลหรือว่าจะเป็น
พยาบาลนี่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าตรงตัวไปหน่อย
พยาทำไมครับ
พยานี่มันแปลว่าใหญ่
โอ้
โอ้โหมันไม่ได้โอ้โหทั้งใหญ่และบานโหดเกิน
พยา
โหดเกิน
ดีนะไม่
นะ
ยังดีนะไม่เป็นโคบานเป็นแบบขี่วัวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ หนึ่งอาชีพ
ก็อาจจะเอานักร้องแล้วกัน
นักร้องเหตุผลเพราะ
นักร้อง เหตุผล
เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่กับเสียงเพลง
อ่า
แล้วผมก็ชอบนักร้อง
พูดดีๆนะพูดดีๆนะพูดดีนะ
เป็นคนชอบผู้หญิงเต้นเก่งๆอะไร
ไอ้
โอ้
อย่างเงี้ย
ย
เคยับมา นะ
ชอบเต้นเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะยอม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 
แต่ถ้าพูดมาเยอะขนาดนี้ฮะถ้าให้บอกว่าความเจ้าชู้ของตัวเองฮะ1 ถึง 10เนี่ย
อ่า
มากน้อยแค่ไหนฮะพี่เพชรจ้า
โอ้โห เจ้าชู้เหรอเอาถ้าเกิดว่าใช้คำว่ากะล่อนเนี่ย
ใช่
อ่า
มี100ผมได้200
โอ้โหย
เฮ้ยคุณพระความว่าเจ้าชู้เอาความหมายของคำว่าเจ้าชู้
แต่ถ้าเจ้าชู้
แต่ถ้า
ของพี่สั้นๆว่าไง
เจ้าชู้เนี่ยมันคือการที่เรามีแฟนแล้วเราก็ยังไปมั่วซั่วมั่วซั่วมั่วซั่ว
อย่างเงี้ยไม่เอาไม่ดี
อย่างนั้นไม่
อืม
อย่างนั้นคะแนนเท่าไหร่
เอาสักเจ้าชู้เหรอเต็ม10อ่ะให้8 8
โอเค มากกับพี่ภูมิพี่ภูมิบอกหนึ่งไงของเขาอะ
8
ไป
ไอ้ภูมิมันไม่มีความเจ้าชู้เลยมันไม่มีวิทยายุทธอะไรเลย
เออนะครับ เพราะว่าเขาชอบนักร้องเขาเหตุผลชอบมีแบืบชอบเสียงเพลงชอบเต้นนู่นนี่
ครับ อ ม โอ้ย
มีนักร้องคนโปรดด้วย
เวลาแบบว่านั่งอยู่แล้วมีผู้หญิงคนไหนร้องเพลงสมมุติว่าอยู่ในเล้าหนึ่งแล้วมีผู้หญิงหน้าตาธรรมดาสัก5 คะแนนแต่เสียงดีมากเงี้ยเรา
โอเค ครับผมครับ
อ่า
จะรู้สึกว่าเขาน่ารักขึ้นมาเลย
มีเสน่ห์
โอ้
ใช่
จริง
ก็เลยหยิบนักร้องมา
ๆถ้านักร้อง
ทำความรู้จักซะ
ครับใช่ครับ
โอเคอย่าเข้าตัวอะไรมากมายนะตอนนี้เดี๋ยวพี่เพชรบอกว่าเดี๋ยวกูจะโดนแน่จะโดนแน่นะครับโอเคครับเขาบอกว่าพี่ภูมิเอ้ยพี่เพชรเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ชอบผู้หญิงโกหกถ้าพอจับได้ปุ๊บพี่จะแบบเอ้ยเลิกจบพอ
เลิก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 เลยทันที
เออใช่ เลิกไหม
เลิกแล้วเป็นคนที่มีเซนส์มากคือไม่คือผู้หญิงเนี่ยนะที่พี่จะเลือกคบเนี่ย
เฮ้ยจริงๆ
ครับ
ง่ายมากขอแค่สองอย่างรับรองคบกันได้โดยไม่เลิก